นะพี่สิงห์เมื่อกี้
ถือว่าทำเพื่อยอดผา ถือว่าทำเพื่อยอดผามึงหลับตาปุ๊บมึงคิดยอดผายอดผายอดผาในใจแค่นั้นเอง
ให้เขาทาแป้งให้ผมเหรอ
ใช่
ทาดีๆนะ
นะครับ มือถือทุกมือถือนะครับเตรียมตัวแคปนะครับภาพแห่งความประทับใจนะครับ น้องปายนะครับจะหอมแก้ม คุณนุกหนึ่งครั้ง
ใส่กับ มืออื่นตื่นเสามาใส่กระปุกมาหาผมซะเนาะ
นะครับ ค้างไว้
<laughs> เอาไม่ไปต้องท้ายผม
เอียง ให้ปายหอมแก้มนกไม่ใช่ให้นกหอมแก้มปายเพราะว่าครั้งนั้นน่ะนกหอมแก้มปายไปแล้ว
โอ้ พี่สิงห์ทำไมครั้งนี้ไม่ค่อยสะดวกเลยอ่ะพี่สิงห์
ครั้งนี้ต้องสลับกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมี challenge ครั้งต่อไปนะครับให้สองคู่จิ้นคู่นี้ได้ทำกัน เอ้าบกอมก็ไห้วะ บกอมก็เศร้าแท้ อย่าเศร้าอมอย่าเศร้ามันเป็นเกมมาซื้อน้องมันเป็นเกม มันเป็น challenge นะน้อง โอเคมาพร้อมท่านผู้ชมครับ จับตาดูนะฮะแล้วก็เตรียมกล้องไว้แคปภาพที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็จะนับ1 ถึง 3 วินะครับพอครบ3 วิคุณปายก็ เอาจมูกออกจากแก้มของคุณนุกได้นะฮะพร้อมนะครับคุณปายหันหน้าเข้าหาคุณนุกครับผมหันหน้าครับผม เอานะครับพร้อมนะครับ คุณปายครับผมจะ
จะไม่ต้องจับดอกแต่ว่าดิ้นแน่นอน
อันนี้จะเป็นภาพแห่งความประทับใจอีกครั้งหนึ่งของเต้าวานเต้าหลามของเรานะฮะ คุณปายเป็นไรครับผมเขาขึ้นหัวฮะ
ไม่ดิ้นนุกไม่ดิ้นหรอก
ไม่ได้ครับผมเพราะว่าพี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะลั่นวาจาไปแล้ว นะครับมันเสียผู้ใหญ่
ขี้เดียดคือ
ไม่มันเสียผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับ
ขี้เดียดคือยังเข้าเป็นขี้นี่แหละ
มึ งเป็นเด็กไหม เด็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะ <laughs> โอเคพอนะครับ ท่านผู้ชมครับ5 4 3 2หอมครับผม <laughs> เฮ้ย มี
อี
ม
เอ้ยั
นหอมหรืออะไรเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูดูไม่ทันนะ
อีไป มึงทำอย่างนี้มึงก็ไม่ได้เงินเดือนเหมือนเดิม
ต้องทำไงพี่บีเอางี้
เขาบอกไว้แล้วว่า
ให้พี่บีสาธิตหนึ่งครั้ง อ่ะ
เขาบอกไว้แล้ว
พี่บีรอโอกาสนี้มานานแล้ว
ไม่ ใช่
ครั้งนี้เมื่อกี้ไม่ดิ้นครั้งนี้ผมดิ้นนะ
ให้พี่บีต้องสาธิตให้น้องมันดู
ไม่ได้
ได้ทำไมจะไม่ได้พี่บีทำได้ทุกอย่างเนี่ย ว่าแม่นไข่หอมแก้มนกนะ
ทำให้น้องมาดูผู้เฒ่าปัตตะคูกันสิง
ว่าได้
มานี่เอาแกมจะมานี่เห็นปัสนา เจ้าอันบอกผัวเจ้าด้วยบอกเมียเจ้าด้วยอันเมียเจ้า อันผัวเจ้าเมียคอย
ว่าได้เฮ็ดตั้งแต่ว่าได้
คือไป อะไรนะ
จะ4,000แล้วอ่ะ
จะสี
3,700แล้วเหรอ
3,000 3,700 ไปไม่ต้องดู
โอ้โหไป สุดยอดอ่ะ
มึงจะทำให้พี่เสีย
มันเร็วเกิน3
ไม่ได้
วิพี่
มึงเสียผู้ใหญ่ไม่ได้กูบอกเขาว่า3 วินาน 3 วิ
เออ เขาจะแคปมันแคปไม่ทัน
หอมแก้มนาน3 วิอาธรรม1 2 3
อีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมนะครับกล้องทุกตัวครับจับมาที่
เอากล้องทุกตัวนะครับจับมานะครับที่ไปเอโอนะครับกับนุกธนดลนะฮะ
ภาพสองคนนะผมจะหลบออกนะฮะ พี่นับ 1 2 3มาออกโอเค พร้อม
วันนี้
หันมา
ปายจะมอบความรักอย่างโดดดื่มให้กับนุกธนดลนะฮะ
5 5 4 3 2จุ๊บครับ3 วิครับจุ๊บครับ
หนึ่งสอง
3 2 1
ดีมาก เฮ้ย
โอ้ ไปอาลาด
ไปไหน
เป็นไงครับความรู้สึกครับคุณนุกธนดลครับผม
นุก ไปไหน
ถ้าพ่อกับแม่ผมดูอยู่ในไลฟ์สดนะครับผมเสียชิ่งไงวันนั่นแหละครับผมว่าสตันเลยเมื่อกี้ หูทำไม ปากเย็นจังเลย ขนลุกไปทั้งตัวเลยสู้เลยเมื่อกี้
ล่าสุดมันไปเอา
ครับผม อ๋อ
มีกี่
คุณปายเขาจะร้องเพลงครับวันนี้คุณปายเขาจะร้องเพลง
เฮ้ยไปมามึงว่าต้องล้างครับมันหน่อยแอลกอฮอล์นะมันขาบ่ได้ดอก เอาแอลกอฮอล์ไปล้างหนาเสริมเอาไปจระบีบ่ ไปต้องร้องเพลงพี่อยากฟังเพลงไอ้เพลงอะไรนะเพลงอะไรปาวานปาวานมึงน่ะอยากฟังจำชาวประมงยังน่ะ
วานไกตื้นครับวานไกตื้น
วานเกยเตื้นนะผู้เฒ่าจังสิล่ะบ่จัก วานเกยเตื้นลองไอ้ฟังแหน่ ต้องเอาอยู่แล้วแหละเอากีตาร์มา
เอาออฟสเตทฟัตครับ
หรือจะเอา backup เล่นไหม
เฮ้ยไปไม่เป็นไรเราดีดได้เดี๋ยวเราดีดให้
ไม่ต้องให้มันดีดครับ
ไอ้นุกมาดีด
ให้ออฟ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 ประดิษฐ์
ไอ้ออกไม่ต้องมึงยุ่งอย่ายุ่ง
ออฟออฟ
ยุ่งอย่ายุ่ง ให้เขาอยู่ด้วยกันซะก่อน
ออฟออฟมาดีด
เราดีดได้อยู่นะ
ไม่ต้องดีด
ให้มันดีด